ตกเนี่ยมันคือสุกแล้วเนี่ยมันกินได้แล้วใช่ไหม
อ่าใช่ใช่กินได้กินได้แต่ว่า คือมันร่วงไปแล้วต้องนอกจากเก็บเอาไปทำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาไปทำน้ำอินทผลัม
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยดีกว่า
ทำไม่ได้
ลูกนี่จะเท่ากันไหมพอๆกันไหม
แต่ว่าของประเทศไทยที่เราปลูกนะเอ่อต้องเป็นพันธุ์กินสดถ้าพันธุ์กิน
แห้ง
อ๋อให้งั้น
กินสุกกินแห้งน่ะไม่ได้
ใช่อันนั้น
อะไรอีกนะ
ทั้งหมดเนี่ยกี่กี่กี่ต้น
อันเนี้ยนะประมาณทั้งหมดเลยนะแปดสิบปีหนึ่งหนึ่งครั้ง
เนี่ยทั้งหมด ในสวนเนี่ย
ปีหนึ่งหนึ่งครั้ง
ใช่ใช่จะออกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราผสมแล้วอ่ะเวลาเขาออกจันมา
โอเค
แล้วสี่ดอก เออเราพอเราผสมปุ๊บ ห้าเดือนเหมือนตั้งท้องอ่ะท้องห้าเดือน
ท้องห้าเดือนอ๋อ
เออ
ถึงจะสุก <laughs> เวลาห้าเดือนแล้วอ่ะแล้วก็เออแล้วช่วงนั้นกว่าเก็บเกี่ยวอีกประมาณอีก อ่าสองเดือนกว่าจะหมดแล้วหลังจากนั้นคือเขาก็จะ
เราก็จะเริ่ม
เก็บตัวใหม่
ดูแลต้นอืม
อ่าดูแลต้นให้มันดูพร้อมจะออกต่อไป
เห็นไหมห้าเดือนเจ็ดเดือนเข้าไปแล้วอีกสามสี่เดือนก็คือช่วงจังหวะดูแลต้น
อ่า ปีละครั้งปีละครั้ง
ก็คือปีละครั้งดีไม่ดีคือมันต้องกระทบหนาวด้วย
อากาศ
มันมีอยู่ที่เขาปลูกปลูกอะนะถ้าปีไหนไม่ไม่หนาว ก็
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมี
ดอกไม่ออก
อ๋อต้องมีหนาวต้อง
หนาวด้วยอืม
ใช่ต้องมีหนาวอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์เย็นจะจัดหนึ่งอาทิตย์
มีอากาศ มันมันเป็นเฉพาะพันธุ์หรือว่าทุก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 
ใช่ทุกทุกหมดเลย
ทุกสวนเลย
หมดเลย
เออ
เหมือนกันหมดเออสูง
แต่ว่าอย่างเห็นว่าไคโรคือเขาหนาวเขาหนาวเย็นจัดเนี่ยเขาเขาถึงจะติด
อ๋อเขามีความเย็นด้วย
เวลามาถึงร้อนปุ๊บโอ้โหพองพู
อืม
อืมโห
ตรงช่วงนั้นเลย
ใช่
หายหน้า
อ่า
เลย
แล้วร้องไห้
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืมใช่
ร้องไห้นะ
ใช่ใช่
อืม
แต่ว่าโอเคที่มันที่
อืมไปเลย
ใจนั้นไม่ได้เอามาใช่ไหม
มันจะร่วงมันหวานแล้วนะนะไปแช่เย็นหวานแล้วน่ะ เดี๋ยวต้องลงไว้นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
กราวหล่นกราว
มันไม่ได้หยุด ไปยิกยิกยักยักยิกยิกยักยักอยู่นะ
อันนี้ลูกจะไม่โตนะ เนี่ย
เออนี่ได้
ใช้ดิน มาทำเป็นก้อนๆ